มาด่วนๆเลยครับมาด่วนเลยครับไทยรัฐเดลินิวส์ครับไทยรัฐเดลินิวส์ครับมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้ว ครับมาแล้วครับผมมาแล้วแล้วครับผมครับผมครับสนับสนุนครับผม ครับสลาก กินแบ่งรัฐบาลนะครับเนาะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณรับชมครับผม ครับผมมาแล้วครับมาแล้วครับผมครับผมไทยรัฐครับไทยรัฐ ครับผมไทยรัฐครับผม ครับผมครับไทยรัฐครับผมครับงวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2567 ครับผม ครับผมครับผม ครับ ครับมาดูเลยครับผมมาดูเลยครับผมมาดูเลยตัวเด่นนะครับเนาะครับตัวเด่นปึ๊บครับผมครับให้อะไรมาครับในตารางครับผม ครับให้อะไรมาครับตารางครับให้ครับให้ ครับตรงกลางแล้วครับเนาะให้3ครับผม ครับให้5ครับผม ครับและข้างซ้ายนะครับเนาะข้างซ้ายครับให้1ครับผมให้4ครับผมให้8นะครับเนาะครับผม 3 5 1 4 8ครับผม มาดูตัวเจาะของไทยรัฐครับผมมาดูตัวเจาะเลยครับผมมาดูตัวเจาะครับผมมาดูตัวเจาะของไทยรัฐครับแคปได้แคปเลยครับยินดีดีใจครับมาด่วนๆเลยครับผมมาด่วนๆเลยครับผม ครับผม ครับผมครับไทยรัฐครับผม งวดครับผมครับผมงวด 16 ตุลาคม 2567 ครับผม67ครับผม ครับมาดูตัวเจาะครับผมของไทยรัฐนะครับเนาะครับผมครับยินดีดีใจด้วยกับเพื่อนๆที่ได้ รับชมครับผมครับดูตัวเจาะครับ10 13ครับ13ครับผม45ครับ45ครับผม468ครับผม48ครับผม14ครับ14ครับผม ครับผม85ครับ85ครับผมครับผมแคปได้แคปเลยครับผม ครับแคปได้ครับเลยครับยินดีดีใจด้วยนะครับเนาะครับครับครับผมทางช่องแจ็คสไปโร่พาเลาะพารวยครับผม ครับพารวยรวยครับผมครับมาดูไฮไลท์ครับไฮไลท์คือทางช่องครับเจาะให้นะครับเนาะทางช่องครับเจาะให้ครับพารวยพารวยพารวยคือ45ครับผม45ครับผม และอีกตัวหนึ่งครับ85ครับ85ครับผมครับผมยินดีดีใจด้วยครับผมครับผมสนับสนุนสลากกินแบ่งครับผม